สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ทุกทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามกันอยู่ครับ ตกแลงแล้วหกโมง ทุ่มหนึ่งโดยประมาณนี่ล่ะจำเวลาบ่ได้ดีดอก นึ่งข้าวครับข้าวบ้านเราร้อนร้อนนี่ข้าวใหม่ แต่ว่าอยู่นาบ่ทันได้ดอกไปซื้อมาแต่ตลาดนั่นล่ะก็เลยนึ่ง นึ่งข้าวร้อนร้อนนะครับมื้อนี้ก็มีเมนูเด็ดเด็ด อีสานบ้านเราต้องกินข้าวเหนียว มันจั่งแม่นของแท้เพิ่นว่านะครับนึ่งเรียบร้อยก็สุกแล้วเราก็เอามาส่าย ใส่หวด เอ่อ ใส่กระด้งนะครับบ้านเราเอิ้นกระด้งส่ายข้าว แล้วก็แม่นสมัยโบราณก็จะมี อ่า กระโบมบ่นะครับเฮ็ดจากแผ่นไม้ใหญ่ใหญ่เอามาไว้ส่ายข้าวนะครับส่ายให้ไอมันออกนะครับ ถ้ามันบ่ออกมันก็ร้อนมันก็กินบ่ได้แล้วมันก็สิเป็นเปื่อยเป็นเมือกเมือกนะครับนี่ เรียกว่าส่ายข้าวต้องส่ายให้ทั่วนะครับ ข้าวร้อนร้อนก็ส่ายไปนำนะครับมีอันใดมัน อ่า เป็นของแปลกปลอมก็เก็บออกนะครับ ส่ายไปนะครับเพราะว่าผู้หญิงผู้ชายเฮ็ดได้หมดครับยุคนี้ นะฮะเอานะครับเฮ็ดช่วยกันนะครับผู้หนึ่งนึ่งข้าวผู้หนึ่งเฮ็ดกับข้าวมันจั่งสิได้แล้วไว แล้วมันก็จั่งสิได้กินไว ยามนี้มันมืดเร็วเดะ อากาศสิเย็นเย็นปลายฝนต้นหนาวนี่ ข้าวก็เริ่มออกรวงนะครับ เริ่มตำท้องในนาก็มีผู้ลางคนเกี่ยวแล้วก็มีหลายหม้อง อ่า พื้นที่แต่ละนาแต่ละหม้องก็บ่คือกัน ข้าวแต่ละหม้องแต่ละพันธุ์ก็ต่างกันผู้ลางคนก็เกี่ยวแล้ว ได้กินข้าวใหม่ได้กินข้าวหลามได้กินข้าวจี่แล้ว แต่ว่าบางหม้องก็กำลังจะเกี่ยวกำลังสิแก่อยู่ เอา อันนี้ก็เรียบร้อยครับ เอาเรียบร้อยเอาใส่กล่องหั้นตั่วขาดบ่ได้เดะนี่กล่องข้าวต้องมีกล่องข้าวนี่ เอาแล้วต่อไปนะครับกับข้าวมีหยังมื้อนี้ ปรุงรสซะก่อนเห็นครกเห็นสากแบบนี้ เป็นไปบ่ได้ดอกครับสิเป็นแนวอื่นนี่ ตามด้วยมะเขือเทศเมื่อกี้ใส่บักนาวไปแล้วเดะ ย่างมาอ้อมมาฝั่งนี้ว่าสิมาเอาวัตถุดิบลืมของขาดบ่ได้นี่ปลาแดกปลาแดก ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว อืม เราซื้อมาจากตลาดนะครับซื้อมาจากตลาดแต่ว่าเราก็มาปรุงรสอีกเที่ยหนึ่งตามความชอบของแต่ละคนแล้วแต่ฝีมือเดะตำบักหุ่งนี่ก็ได้ อืม แนวกินอันเดียวกันเครื่องปรุงอันเดียวกันเฮ็ดออกมาแล้วคนละรสชาติก็มีกินบ่ได้ก็มีคือจั่งผมนี่โอ๊ยแล้วโลดครับ นะฮะคันแม่นเฮ็ดไปขายนี่ฮอดบ่ได้ขาย แต่ว่าผู้ตำนี่เพิ่นฝีมืออีหลีนี่ครับ นี่ที่เด็ดบ้านเรานี่ ร่ำรวยญ้อนปลาแดกนี่ก็หลายเจ้าหลายคนแล้ว นะฮะไปเที่ยวต่างประเทศก็ญ้อนปลาแดกนี่ล่ะ นะครับสายเลือดอีสานสายเลือดปลาแดก วัตถุดิบหลักบักหุ่งนะครับเหิมๆจักหน่อยปนกัน มันน่ากินตั่วเพิ่นว่าคันบ่มีบักหุ่งเหิมก็เอาแครอทมาปนก็ได้เดะให้มันเป็นสีสันน่าทานนะครับ ใส่ปรุงรสเรียบร้อยเอาบักหุ่งลง ยั่วมันตั่วบัดนี้ครับตำให้มันเข้ากันคนให้มันเข้ากัน นี่ ทักษะการตำแต่ละคนนี่ก็ต่างกันไป ทุกเรือนต้องมีเดะ มีครกกับสากนี่ บ้านใดบ่มีครกบ่มีสากมันบ่แม่นเรือนเดะ แม่นบ่ต้องซื้อติดไว้อันน้อยอันใหญ่ บางบ้านนี่มีหลายอัน อือ ครกสากนะครับ เป็นอาชีพหลักค้าขายเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินได้เลยนะครับตำบักหุ่งนี่ เอ้า ซิมเบิ่งแซ่บบ่ อือ เพิ่นว่าแซ่บก็แซ่บนะ เบิ่งเบิ่งสีสันจักหน่อย อันนี้บ่ได้ใส่หยังเครื่องนะครับ มีตำบักหุ่งนี่ล่ะ อ่า บ่มีหอยเชอรี่บ่มีผักอิหยังใส่ อันนี้เป็นตำธรรมดานะครับ แต่ว่ารสชาติก็สุดยอดนะครับ เอาได้ที่แล้วก็ขูดกวดๆนะครับ เทลงจาน จานต้องสีใหญ่ๆจักหน่อยแบนๆนะครับ สีใหญ่หน่อยแบนๆนี่นะครับ ลายดอกไม้หยังก็ใส่ไปโลด บ่ขึ้นอยู่กับจานดอก แนวมันแซ่บนี่ มันขึ้นอยู่กับผู้ตำนะครับ ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบกับปลาร้าปลาแดก ต้องกินโหน่งๆจักหน่อยว่าจั่งซั้นนะครับนะฮะ กลิ่นออกไปทางเหม็นๆจักหน่อยตำปลา ตำบักหุ่งนี่ รับรองว่าสุดยอดรุ่นดูดนิ้วว่าซั้นนะครับ รุ่นดูดนิ้วจุ๊บๆพู้นล่ะนะครับ บางคนก็ว่าดูดจนเล็บหลุดก็มี โอ๊ย เว้าเป็นตาแซ่บให้นะครับ บางคนนี่ตำนี่ออกไปอีกรสหนึ่ง ผู้ลางคนมาตำอีกก็รสหนึ่ง เอานะครับ ได้เวลาก็ยกมาวาง เครื่องเคียงมีหยัง บักถั่วพูนะครับ มันก็ค่ำแล้วก็พอห่มภูนี่ล่ะไปเก็บยอดผักกฐิน มันก็เป็นแต่ยอดเนาะ หมากมันกำลังเป็นดอกกำลังอ่อนอ่อนอยู่บ่ถึง พอกระเทินนี่ยื้อเอานี่ เอาพอเป็นผักเป็นหญ้านะครับ คนอีสานบ้านเรากินตำบักหุ่งนี่ผักต้องหลาย กินป่นกินแจ่วต้องมีผักนะครับ ก็ได้ยอดผักกฐินนะครับ มาเคียงกันนี่ นี่นะครับ พอเป็นสีสันนะครับ มาพร้อมกับนึ่งปลามื้อนี้นึ่งปลาพร้อมนะครับ นึ่งบ่หลายดอกนะครับ ก็มีบักบวบนะครับ ใส่บักบวบ ใส่บักฟักแม้วเข้าไป นึ่งให้มันผสมกันหลายหลายอย่างนะครับ ได้เวลาแล้วก็บ่ต้องรอช้าแล้วครับวันนี้ จวดนะครับ คุยเลยนะครับ นำเลยนะครับ นั่งล้อมวงกันก็นำเลย กินหลายหลายคนเด้อครับมันจั่งแซ่บตำบักหุ่งอย่าจะกินผู้เดียว อย่าจะกินสองคนนะครับ กินลู่ลี้ลู่ลี้หลายหลายคน สิเผ็ดเผ็ดแหน่จักหน่อยนี่ โอ้ย เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ เว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้ก็หมดเท่านั้นนะครับ นะฮะ ข้าวร้อนร้อนนี่นะครับ ข้าวใหม่ร้อนร้อนมาจากตลาดนั่นล่ะนะครับ ข้าวใหม่เจ้าของยังทันเป็นฮวงอยู่นะครับ เอามาเด้อพี่น้องนะครับ ตำบักหุ่งบ้านเรานี่ขาดบ่ได้แน่นอน ผู้ใดอยากกินจั่งใดก็ตำเอานะครับ มักเปรี้ยวมักเผ็ดมักหวานนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ มื้อนี้แซ่บๆกับตำบักหุ่งสากร สวัสดีครับ